โดยสบายดีโดย มื้อนี้ก็นำพา เอฟ ซี มาหาสาวโสดหน้าใหม่คือเก่าเนาะทุกคน ก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่อ
สื่อสื่อตามเดียวสื่อสุขสวัสดิ์
สุขสวรรค์
โดย
เอ่อตอนนี้อายุจักปีแล้ว
อายุสามสิบเอ็ด
สามสิบ
สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปี
โดย
อืม สามสิบเอ็ดปียังผู้จบผู้งามเนาะสามสาวสามน้อยขึ้นใหม่
<laughs> ย่องหลายบ่มีเงินให้ได้ <laughs>
ผ่านมาเคยแต่งงานหรือบ่ผ่านมา
เคยแล้ว
เคยแล้ว
โดย
อืม
มีลูกแล้ว
มีลูกน้ำกันจักคนค่ะ
มีลูกสาม
มีลูกสามคน
โดย
อืมผู้ข่อยยังขี้ย่องเจ้าอีกได้ลูกสามคนยังซ้ำ
<laughs>
<laughs> ลูกสามคนยังซ้ำนี่ข่อยยังขี้ย่องเจ้าอีกแล้วบาน
ชายสามคน
เออ ผู้ชายเบิดเลย
แม่น
อืมผู้แต่สิมานลูกไผ่
โอ้ <laughs> เมื่อยเมื่อยน้ำอยู่เนี่ย <laughs> อย่าว่าเอาเถอะเรื่องเรื่องลูกไผ่นี่เลี้ยงให้เขาใหญ่ก่อน
เออ <laughs> เออผู้กกจักปีแล้ว
ผู้กกห้ากับเจ็ดปี
เจ็ดปี
โดย
อ่าผู้น้อยได้ค่ะ
ผู้น้อยห้ากับสองปีไป
อ่ายังโดนเตยอยู่ดอกที่ได้เป็นแม่ย่าจ้ะ
<laughs> เฒ่าก่อน
<laughs> เออถือว่าอยู่กินน้ำกันนี่โดนจักปี กับผัว
กับผัวบอก
อ่า
เข่าสักสิบปี
อ่าแต่งงานกันครั้งแน่ อ่าเป็นได้คือได้เลิกลากัน
มันมันบ่เข้าใจกัน
อืม
บ่เข้าใจกัน ไปกันบ่รอดคือกัน
เออ
แต่ว่าบ่อยากเว้าถึงหั้นล่ะมันมันจบกันบ่ดี
โอ้ถึงขั้นลงไม้ลงมือวะ อ่า ตบตีได้เนาะ
มันมีเรื่องผู้หญิงเข้ามา
เอาเพิ่นมีผู้หญิงคนใหม่ อืม
ก็เลยบ่อยากเว้าถึงหั้นล่ะ
คันเว้ามามันสิต่ำเนาะ อ่า
แม่น
เพิ่นเป็นประชาชนธรรมดาบ่หรือว่าเป็นพนักงาน
ประชาชน
เออ คันประชาชนธรรมดาก็ยังมีเนาะ
<laughs> มีเบิดทุกรูปแบบ
<laughs> มียิงเฮาคู่มือนี่กันเนาะโอ้
<laughs>
ฮู้ว่ามีเมียอยู่ก็ยังนั่นเนาะ
บ่แม่นเขาทุกมื้อนี้เขามักทุกคนมีผัวบ่มีเมียบ่
อืม
<laughs> พวกคนโสดนะคะบ่มักกันแล้วผู้สาวกันนะก็มักแต่พวกมีเมีย
เออ แต่พวกคนโสดแหละมาหามักแต่ผู้มีเมียนะเนาะ อืม ก็ถือว่าจบกันไปด้วยดีโสดมานี่โดนเติบเลยบ่ฮอดปีแล้วบ่ ฮอดแล้ว อืม ทุกมื้อนี่เนี่ยแม่นอยู่เฮือนกับลูก
อยู่เพื่อนน้ำพ่อน้ำแม่
อยู่เฮือนกับพ่อกับแม่แต่กี้มีเฮือนกับผัวบ่
มี
เออได้ผัวบ่เอานะ
กามเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเขาเด้
เออ เออเอาผัวคนละบ้าน
อืมแม่น
อืมไปอยู่สร้างอยู่บ้านเพิ่น
อยู่คนละบ้าน แม่น
บัดกลับมาเอากลับมาบ่ได้เลยเฮือนเนาะ
เอากลับมาบ่ได้แล้วย่อมันบ่ได้ ย่อได้มาคือทั้งน้ำก็สิย่อมา <laughs> มาให้ลูกอยู่
เออ ที่ว่ามื้อนี้นี่ออกมาเปิดใจ
โดย
หาคนคุยบ่หรือว่าหาคู่ชีวิต
คนคุยกับแม่นคู่ชีวิตกับแม่นเพราะมันก็จะคู่ชีวิตก็เริ่มจากการคุยแหละเนาะ
โดยแม่นแหละคำบ่ถามไทยกันก่อนสิมากันได้เนาะ
แม่น <laughs> คุยกันบ่เข้าใจมันกับไปกันบ่รอดเนาะมันก็ต้องเริ่มจากการคุยก่อน
อ่า มีสเปคตั้งไว้อยู่บ่
สเปคบ่
โดย
สเปคก็มีมีในใจอยู่
มีในใจอยู่
โดย
เว้าได้บ่
ก็ได้ <laughs> ได้เป็นหยัง
ก็ก็ลองเว้าลองเบิ่ง
ก็เป็นคนที่มักคนอายุหลายกว่า
โอ้ เป็นคนที่มักคนอายุหลายกว่า
โดย
อืม
คนที่เป็นผู้ใหญ่พอนะเป็นผู้ใหญ่ที่เราสามารถเว้านำได้ทุกทุกเรื่องจั่งซี้
สามารถปรึกษาพึ่งพาอาศัยได้
โดย
อืม เอาเอาจักปีขึ้นไปหาจักปีกะวะ
สี่สิบขึ้น
เอาสี่สิบขึ้น อืมไปหาหกสิบเจ็ดสิบบ่หรือว่าจะไร
โอเค อืมประมาณนี้แหละกันเฒ่ากว่าหันก็คือสิ <laughs> เฒ่ากว่าหันคือสิบ่ได้แหละประมาณหกสิบเจ็ดสิบแต่คือสิยังผ่านอยู่
<laughs> คันเจ็ดเจ็ดสิบขึ้นนี่ยันบ่ผ่านเนาะ
<laughs> ยังบ่ผ่าน
<laughs> สาวเพิ่นก็ว่าเป็นตลกแล้วถึงว่าได้
เป็นคนตรงได
เออ
<laughs> เป็นคนเว้าตรงๆ
เออคันเจ็ดสิบขึ้นนี่ยันใช้งานบ่ได้หลายปานใดเนาะ
<laughs> ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าเนาะสิอยู่นำกันเฮิงอยู่บ่แหละอายุส่ำนั้นแหละ
อ่า คนคุมื้อนี้ฮอดร้อยนี่อย่างยากแน่เนาะ
อ่ายากได้
แม่น <laughs> ฮอดร้อยอย่างยากก็บ่แม่นว่าเว้าหย่อท้อเพิ่นเนาะว่าพื้นมัน
โดย ว่าแบบเว้าความจริงหั้นนะเฮาก็คือกันบ่ฮู้ว่าสิฮอดหกเจ็ดสิบหรือบ่แหละ
<laughs> เลย อ่า
มื้อนี้
จักผู้ดำไปก่อนผู้ดอนน้ำหลังแหน่ว่าพื้นมันเนาะ
โดย แม่น
<laughs> อ่ามักคนแบบมีอาชีพการงานบ่หรือว่าแนวใด
ก็มักคนที่มีอาชีพการงานแหละ เพราะว่าเราก็มีลูกเนาะภาระเรามี
อ๋อ โดย
ถ้าคบไผเราก็ต้องการคนที่แบบ support เราได้จั่งซี้นะ
โอ้
ก็บ่ได้ว่าแต่หวังแต่อย่างเดียวดอก
โดย
คือแบบเข้าใจกันพร้อม support เราได้จั่งซี้นะ
อืม
ช่วยเหลือเราได้เราก็ก็คือว่าต้องการแบบนั้นแหละ
โดย
คุยกันได้ ไปกันได้ก็โอเค
โดย <coughs> ทางเจ้านี่ถือว่า คุยคุยดนบ่จังสิเอากันกะว่า
มัน
หรือว่าคุยเขา
โอ้ก็ถือว่าเด้อก็ต้องแบบเบิ่งนิสัยใจคอกันก่อนแหละ
อืมอย่างต่ำก็ประมาณสองสามเดือนพอแล้วเนาะ
โดยแม่นหรือสิคุยเดือนเดือนหนึ่งแล้วให้ไปอยู่นำกันโลดหรือว่าไปหากันโลดมันก็เป็นไปบ่ได้ละมั้งเนาะ
อืม
ระยะเดือนหนึ่งนี่มันบ่แม่นสิว่า <laughs> ช้าได้ไวเติมได้
จัง
<laughs> มันสิทันรู้อิหยังนิสัยกันส่ำนั้นบ่หั้นนะ
<coughs> จังหน่อยบัดเอาแล้วบัดยาอีกแล้วเพราะว่าแล้วเนาะ <laughs> ยังบ่ทันเข้าใจกันคัก
โดย
อืมเขาแม่นเอานี่เอาสู้บ่หรือหรือสิไปอยู่นำเขา
มันก็บอกบ่ได้ มันมันจั่งใดแหละ มันก็ผ่านประสบการณ์ครอบครัวมาแล้วเนาะแล้วก็อยู่ลูกก็มาอยู่นำพ่อนำแม่ มันก็จุดนั้นมันหากเว้ากันคนสองคนมันหากเว้ากันเองได้
เลยเอาเอาเป็นว่าล่มกันก่อนเนาะ
โดยรวมกันก่อน
อืม ตกลงกันสองคน เรียบร้อยจังว่ากันอีกทีตัวน่ะเนาะ
โดย
อืม ถือว่าลมกันก่อน แต่ว่าเพิ่นอยากมาลิ้นมาหัวเฮาเทื่อนฮอดชาตินี่มาได้บ่
ค่ะ
สะดวกต้อนรับอยู่บ่
อาก็ได้แต่ว่า
อืม
ขอคุยกันแบบโดนๆซะก่อนนะ แบบนั้นก่อน
อืมแต่ว่าด้ามด้ามคุยกันด้ามเทื่อสองเทื่อนี่มาโลดนี่ยังบ่โอเคปานใดเนาะ <laughs> เออ
<laughs> มันบ่โอเคมันไวโพด
มันไวโพดเนาะ
เนาะ
อยากให้ รู้จักกันหลายกว่านี้ก่อน
แม่น
อืม ก็บ่แม่นว่ามีชุกมีเชื่องหยังไว้หรอกเนาะอยากรู้จักกันก่อน
บ่
อืม
โอ้ยกันสุกเสื่องกันสิกล้ามาเปิดแบบนี้บ่ <laughs>
<laughs> เออคันเพิ่นนัดให้ไปหา หรือว่าไปลิ้นอยู่มุกดาหารได้ไปได้บ่
ก็ได้ก็เปิดโอกาสก่อนนะ
อืม
ถ้ามีคนเอาลูกให้แม่เอาลูกให้ได้ก็มีโอกาส
อืม
ก็ไป
อืมปัจจุบันนี้ลูกยังกินนมแม่บ่หรือว่าแนวใด
บ่ลูกออกแล้วลูกผู้น้อยอะสองปีปลายแต่ให้กินนมนมกล่องหั้นนะ
อ๋อ โอ้
ยังซื้อนมกล่องให้กิน
ยังบำรุงเพิ่นอยู่ว่าง่ายๆเนาะยังน้อย
ยังน้อยยังยังอยากอยู่แต่ขนาดผู้ใหญ่ยังกินข้าวต้มขนมเนาะ
<laughs> อ่า แต่เขาก็ยังคืออยากจ้อยจ้อยอยู่ติ
แม่น
<laughs> ก็เชิญเด็กน้อยเนาะ <laughs> อืมทั้งขะดองได้จะแพงอยู่บ่
น้องขาดองก็แล้วแต่แม่แล้วเนาะแม่ก็พอแล้ว
อืม
ค่ะ
พ่อแม่ยังเบิดบ่ เอ่อมีอ้ายเอ้อน้องจักคนจ้ะ
ยายและน้องหกคน
หกคนเจ้าเป็นผู้ที่เท่าไรจ้ะ
หกคนสุดท้าย
เออลูกสาวหละ
โดย
อืมแต่ละคนนี่ก็มีครอบมีครัวเบิดแล้ว
โดยมีครอบมีครัวหมดแล้ว
อ่า แต่กี้รวมทั้งเจ้าแล้วเนาะ <laughs> อ่า
ครอบครัวไผมันแล้ว
อ่า ก็เฮ็ดจังไดได้เนาะเฮาก็บ่ได้อยากให้มันเกิดเนาะ
อืม
อืม ที่แรกนี่คบกันดนบ่จึงแต่งงาน
กับไผ
กับสามีเก่า
ก็โดนเติบแหละสองปีปลายเกือบสามปีพู้นแหละบ่ได้เอากันอยู่กรุงเทพไปพ้อกันอยู่กรุงเทพแต่ว่า
อืม
มาเอากันอยู่บ้าน
อืม
เฮามาบ้านแล้วเพิ่นก็มาแล้วก็จั่งมาไหว้มาขอกัน
แต่กี้จะไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
แม่น
เฮ็ดงานหยัง
มันมันงานหลายบ่อนเพราะว่าอยู่กรุงเทพก็เกือบสิบปีพู้นอยู่ไปตั้งแต่อายุสิบสอง
เจ้าอันใด โอ้ไปแต่ข้าวลักไปแต่กี้พุ่นน่ะ
แม่นยังข้ามเรือน้อยไปตะกี้ไปอดข้าวอดน้ำอยู่กลางป่า
อ่า ก็รีตำรวจตำรวจอยู่พีประชอกประชาเนาะ
แม่นมันก็ผ่านงานมาหลายงานขายของขายหยังงานบ้านงานหยังผ่านมาหลายแล้ว
โอ้เห็นเห็นกันอยู่ฝั่งไทยพุ่น แล้วก็มาเอากันอยู่บ้าน อืมก็มาไหวมาขออยู่บ้านนะเนาะ
อืมบ่มามาแล้วน้องมาได้อั่น แบบคุยกันอยู่ฝั่งไทยแหละมาได้ประมาณปีปลายแล้วเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นก็มาขอ
อืม คันคบกันโดนเติบได้เนาะ
ก็โดนเติบ คนเฮาบัดสิเปลี่ยนมันบ่ได้ยากนะ
ไวบ่
<laughs> เอาก็คิดเบิ่งลูกสามนะคะก็มาเปลี่ยนมาเป็นเนาะนะ
อ่าเจ้าเจ้าเห็นอะไรเจ้าจังจับสามีได้ จับพิรุธได้
บ่ได้เห็นอะไรเลย เห็นเองในโทรศัพท์เขา
อืม
เขาส่งคน คนของเขาอยากเปิดโตแล้วเขาส่งให้เห็น ส่งให้เบิ่ง
อืม เพิ่นอยากเปิดตัว
คือไปไปมามาเพราะว่า เอ่อพ่อของลูกเนี่ยเป็นเคยสู่ทางทางทางเฮา
อืม
แต่ว่าเมื่อเหตุเมื่อสร้างอยู่พุ่น
อืม
มีบ้านเพิ่นมีดินดอนตอนหญ้าแล้วเมื่อเหตุเมื่อสร้างอยู่พุ่น
อืม
แล้วน้องนะบางทีแม่บ่สบายก็น้องก็มามาเผาแม่มาเบิ่งแม่อยู่พี่
มาบ้านตัวเอง
แม่น
อืม
กะสิในระยะนั้นละ
ถือว่าถือว่าช่วงเวลาเมียบ่อยู่แหละหนูเต้นมัน เนาะ <laughs>
คนเฮานะมัน
อืม
คนเฮานะบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะมันบ่มีเมืองโพมันเลย
มีแต่เมืองพีนบ่มีเมืองพ่อ
อืมแม่น <laughs> มีแต่ เมืองโพมีมีแต่เมืองพีนแม่นความ
<laughs> เอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งได้ยืนเงินข้าวต้มขนมลูกอยู่บ่
ก็ช่วงช่วงใหม่ๆก็ให้อยู่แต่เดี๋ยวนี้นะ
แรกๆอะ อืม
มัน
เอากันคักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เพิ่นน่ะเอากันคักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ยังอยู่อ่า คันเพิ่นกลับมาเจ้าก็สิเอาอยู่บ่
มัน เฮาก็ยังตอบบ่ได้ว่าเอาบ่เอาแต่ณตอนนี้เนี่ยมันมันบ่พร้อมที่สิให้อภัย
เออ แบบมัน จักสิว่าแนวใดได้เนาะ
<laughs> มัน เป็นพ่อ เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกไปสิแหละดีแหละมันแยกกันซะในเมื่อพ่อกับแม่มันเว้าบ่เข้าใจกันแล้วเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกซะ
อืม มันบ่ลงรอยกันนะเนาะ
ต่างคนต่างแม่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตซะมัน
อืม
คนเก่าอะเนาะบ่ว่าเขาบ่ว่าเฮา
อ่า
เฮาก็กลับไปกับเขาคนเก่าเขากลับมาเฮากับคนเก่าสิน่ะ
อ่า
ไปกันบ่ได้เลยแหละ
คือเพิ่นเว้าเนาะหนังสือเล่มเก่าอ่านยามใดก็จบลงคือเก่า
<laughs> แบบนั้นแหละ
อ่า ถือว่าจบกันด้วยดีแล้วตอนนี้เนาะ ที่ทำไปก็คือย่ามันมีปัญหาเวลา เอฟ ซี เขามาจีบนะและสามีก็สิเขามาหึงหวงประมาณนี้คันยังบ่ขาดกันคักนะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ขาดกะ กะคือเขาก็ยังแต่น้องบ่ได้อันกีดขันได้เขาโทรหาลูกหาหยังน้องก็ให้เขาคุยพ่อพ่อเขา
อืม
ของเขาแต่กับน้องนะมันมันมันเป็นจุดอิ่มโตแล้วมั้ง อิ่มแล้วถ้าบ่มีเรื่องเวียกของลูกก็คือสิบ่ได้คุยกัน
อืม อืม
นอกจากเว้าเรื่องของลูกลูกบ่สบายบ่อิหยังนี่ก็บอกเขา
อืมอืม เรื่องพ่อของลูกน่ะยังคือเก่าเนาะ เรื่องผัวกับเมียนี่มันขาดกันแล้ว
อืมแม่น
อืม จบลงกันนะ
เขาขาดบ่ได้ได้พ่อลูกเขา
แม่นนะลูกก็จื้อได้ได้ไงซำนี้แล้ววะ
ลูกก็จื้อก็ผู้น้อยก็ยังจื้อผู้น้อยก็ยังพ่อพ่อโทรมาสินะ
อ่า อ่า
แล้วเราก็บ่ได้คิดหยังแล้วเรามันผ่านไปแล้วนะอืมบ่ได้คิด
คือแบบเฉยๆเลยนะเจ้าเนาะ อ่า คันมักบัดนี้นี่มักหนุ่มลาวบ่หรือไทยหรือต่างประเทศบัด
หนุ่มไทยก็ได้ต่างประเทศก็ได้
อ่า <laughs> มักหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะอ่า
ต่างประเทศ ลาวนี่พอก่อน
ลาวนี่
ลาวนี่ <laughs> โจะไว้ก่อน
<laughs> สต็อปหยุดก่อนดิ
<laughs>
<laughs> เออจุมื้อจุวันนี้จะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังจ้ะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังแบบ หากะมาเฮ็ดเวียกนำเอื้อยได้สองมื้อ
อ่า โอ้
หากะแล้วดำนาเด้ ยังบ่ทันได้เฮ็ด
อืม
ยังบ่ได้มีหยังแบบแบบว่าเฮ็ดเป็นโตเป็นตนนี่นะ
กระทันหันเนาะ ยังทันบ่ทันตั้งหลักได้
แม่น
อ่า
คือว่าคันไปเฮ็ดเวียกเป็นเป็นนั่นน่ะก็มันมันยังไปบ่ได้ลูกยังน้อยเด้
คันสิไปเฮ็ดเวียกโรงจักรโรงงานน่ะ
โดยคันสิไปเฮ็ดเวียกออกจากงานบัดลูกยังน้อยเพิ่นก็
อืม พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วนะ
ก็เฒ่าแล้ว
เอาสิป้าน้ำเพิ่นเบิดมืดเว้นนี่ก็อีบาเพิ่นเนาะ
แม่นคันเราไปชั่วคราวหรือว่าไปหาอยู่หากินอิหยังนี่ได้อยู่
อืม ไปตลาดตะลีหรือว่าไปหันไปหนีจำนี่ได้อยู่เนาะ
โดยได้
คันฝากบนมือแล้วก็อีบาเพิ่น
โดย
<laughs> ยังเบิดสองบ่พอกับแม่
<laughs> แม่น
อืม
ยังบ่ตอบ
ก็มีช่องทางติดต่อทางใดในทางเจ้า
ก็ทางเฟซ
ทางเฟซ
โดย
ไลน์เด้ค่ะ
LINE ยังบ่ได้ตั้ง
ยังทันได้ตั้งเนาะ
โดย
ทางเบอร์ก็ได้เนาะ มีบ่
เบอร์ก็เบอร์ลาว
สะดวกอยู่บ่
<laughs> เบอร์ก็เบอร์ลาว
<laughs> เบอร์ลาวก็ใส่รหัสแล้วก็โทรมาได้
อะฮะ
อ่า
โทรศัพท์มีเครื่องเดียวเดะ
เออ
เพราะว่าบางทีอั่นถ้ามีคนสนใจก็อยากให้รู้ว่าบางทีโทรมาแล้วลูกลูกหลิ้นโทรศัพท์ลูกเบิ่งการ์ตูน
โอ
เด็กน้อยพร้อมเบิ่งนะ
้ สามคนสี่คนนี่แย่งกันเลยหน่วยเดียวนั้น
แย่งกันบางทีก็ให้เบิ่งนำกันก็เบิ่งนำกัน
เอา คือว่าบัตรแม่อยากใช้ก็เอาน้ำลูกบัตรลูกอยากเบอร์ลินเกมก็เอาน้ำแม่
ยาก คันได้คันลูกได้ลิ้นแล้วแม่อยากใช้แล้วแม่นยากจน
เกมตาย
เมื่อยพู้นแหละเออจน <laughs> จนเมื่อยพู้นแหละจักสิปาให้แม่
เออ ก็เคยถึงแล้วใช่หันชนีจะเผาก่อนจะเผาก่อนเกม
เออบ่ให้
เกมตายก่อน
<laughs> ให้ก่อน
เออ เออก็มีอย่างอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาในชีวิตเฮาใหม่อยู่
ก็เข้ามาอืมถ้ามีคนสิเข้ามาก็ขอคนที่แบบ
อ่า
จริงใจ
อ่า
ฮักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์
โดย อืม
แล้วก็ support ต่อกัน
อืม
มีหยังก็เว้ากัน
แบบเปิดอกไปเลยเนาะ
โดยน้องก็เป็นคนตรงๆน้องเป็นคนมักแบบนี้
อืม เพิ่นเป็นผู้ห้างนางหมายก็รับได้บ่ลืมถาม
ก็รับได้
รับได้เนาะ
โดยแต่ขนาดน้องก็ยังไม่ห่างเนาะ
อืม
<laughs> สิอยากได้ผู้บ่าวโสดเลยก็เป็นไปบ่ได้ <laughs> น้องก็ยังไม่ห่าง
เออจนว่าแย่งแวนมึงตัวเองแน่บ่อยแล้วเนาะ
<laughs> มันตอบกลับมาแล้วเว้าคืนมาได้เลย
เออทุกคนเลยว่าเพิ่นบ่ซีเรียสอะ
โดย
<laughs> ก็โอเคจ้ะเนาะ
โดย
เดี๋ยวถ้ามีธุระอีกมื้อใหม่จังมาถ่ายเพิ่นอีกทุกคนเลยแต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้ช่องทางติดต่อก็ทักเข้ามาเอาได้เนาะมี Facebook ก่อนเดียวนี่เนาะ
โดยเฟซเลย
อืมเดี๋ยวมื้อหน้าไปตลาดตะลีจังตั้งใหม่ <laughs> ตั้งไลน์เด้อวันนี้เด้อ
<laughs> ตั้งไลน์กะขอเงินจาก
<laughs>
เอฟ ซี ก่อนแล้วมาตั้ง <laughs> หาเงินตั้งไลน์
หาเงินตั้งไลน์อีกนะ
<laughs>
ว่าตั้งไลน์ก็ตั้งบ่เป็นเนาะต้องมีแต่ห้านห้านเพิ่น
ตั้งบ่เป็นต้องให้ห้านเพิ่นเฮ็ดให้แต่เฮ็ดเฟซยังเฮ็ดบ่ได้
อืม อืมก็โอเคเสียไว้พอกันใหม่อีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
เลย